ครับก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลวัดเจ้าอามนะครับแขวงบางขุนนนท์นะครับ อ่าบางกอกน้อยนะครับ อยู่ถนนบางขุนนนท์นะครับยี่สิบเก้านะครับ อ่า ตอนนี้ก็ผมกำลังอยู่ หน้าประตูวัดนะครับ อยู่ด้านหน้าวัดนะครับวัดเจ้าอามนะครับ แขวงบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยนะครับ ราคา อันนี้ก็เดินเข้ามาภายในวัดนะครับ พาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคลนะครับ วัดเจ้าอามนะครับ ตำนานก็ว่ากันไว้นะครับ องค์พระเจ้าตากสินมหาราชสร้างเพื่อเป็น อ่า นิสรกับสนมเอกนะครับคือสนม พามนะครับ ครับติดตามไปชมวัตถุมงคลด้วยกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ ศาลา วิหารหลวงพ่อโตนะครับ ภายในวัดเจ้าอามนะครับแขวงบางขุนนนท์นะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับเพื่อนๆก็ มากราบไหว้ขอพร องค์หลวงพ่อโตนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ภายใน วัดเจ้าอามนะครับ ชาวชนก็มามากมายนะครับเพื่อนๆ
ทำไมที่อื่นห้ามไงเอาเขาไม่ห้าม
ไก่นะครับ ไก่ ก็จะมีดาบนะครับซึ่งเป็น ของชอบของ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ภายในวิหารก็จะมีหลวงพ่อโตนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบริเวณวัดเจ้าอามนะครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆไปชมนะครับวัตถุมงคลนะครับ มีบ่วงบาทนาคราชนะครับ บ่วงบาทนาคราช ห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนๆบ่วงบาทนาคราชแล้วก็จะมี นาคราชสี่ตระกูลนะครับห้าร้อยบาทนะฮะ ก็มีพระปิตานะครับห้าร้อยเก้าเก้า
ไปถ่ายหลวงพ่อสำเร็จ องค์กลาง องค์ที่มีทอง พ่อสำเร็จ
อันนี้ สมเด็จนะครับ
สมเด็จพระระฆังนั่นกัน
สมเด็จวัดระฆังนี่
นี่
เนื้อเกสรนะ สามร้อยนะฮะเพื่อนๆดูนะ
ส่วนมากคนไม่เช่าหลวงพ่อสำเร็จอันดับแรกหลวงพ่อพัด
ก็
ค่ะ
พระผงสุพรรณก็มีนะครับ ปีศูนย์เก้านะครับเพื่อนๆหนึ่งพันบาทนะครับ
สังขาบท
พระผงสุพรรณนะครับ หนึ่งพันบาทนะครับเพื่อนๆปีศูนย์เก้านะครับ
หลวงพ่อพัดเดินทางท่าแขก ใช่
เนื้อผงนะ แล้วก็
เนี่ยแปะลงสีอ่ะ
มีสมเด็จ
เช่าทุกปี
เนื้อดินเผานะครับปีศูนย์สองนะครับสองห้าศูนย์สอง
ได้ทุกอย่าง หน้าที่การงานเหมือนอะไรค้าขาย
บูชาห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนๆนะครับ
แล้วองค์สุดท้าย วันหมอรักมาคนเยอะคนเข้าไปดู
ดูนะ เจ้าสัวมหาเศรษฐีนะครับดู สามร้อยเก้าเก้านะครับ
ค่ะ
เจ้าสัวมหาเศรษฐี
น่ะอาแป
เอ่อ
อันนี้แล้วแต่
สมเด็จปีหนึ่งหกนะครับลายเสื้อนะครับ
ว่าตอนนี้ทำยังไม่อยู่
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับเพื่อนๆ
แล้วราชการ หลวงพ่อสำเร็จ ส่วนมากต้องตำรวจทหารนะหลวงพ่อสำเร็จ กับหลวงพ่อพัด จะคู่กัน หลวงพ่อพัดเดินทางท่าแท้เวลาขับรถขับตามหรือไปไหนแล้วแต่ พ่อสำเร็จก็ทำให้ประสบความสำเร็จหน้าที่การงานขอเลื่อนขั้นเลื่อนอะไรได้
หลวงปู่ทวดก็มีนะครับเพื่อนๆเนี่ยหลวงปู่ทวด รุ่นตีเพชรนะครับสามร้อยเก้าเก้านะครับเพื่อน
ส่วนมากราชการจะมาน้อย
สามร้อยเก้าเก้านะ
โอเค
หลวงปู่ทวดนะครับรุ่นตีเพชรเหมือนกันนะครับสามร้อยนะครับ เพื่อนดูนะครับ นี้ราคา หน้าวัดเลยนะครับ
หลวงพ่อสมเด็จที่ราชการ
เจ้าสัวก็มีนะครับ หน้ากากทองนะครับเจ้าสัว ค้าขายนะครับ หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับเจ้าสัว เจ้าสัวนะครับค้าขายดีนะครับหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
อันนี้ไปถึงประเทศนอก องค์หกเก้าเก้า
อ่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพื่อนๆก็
ของพ่อ
มาเช่าบูชาได้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับอยู่ ตู้วัตถุมงคลวัดเจ้าอามนะครับแขวงบางขุนนนท์นะครับ เนี่ย บางกอกน้อยนะครับเขตบางกอกน้อย สมเด็จ สมเด็จ ทิพผงนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ในกรอบใส่เลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ มีนางกวักก็มีนะครับ หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับนางกวัก ก็มี สมเด็จนาคปกนะครับหกร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกันนะครับอยู่ในกรอบนะครับ เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ นะครับ มาดูพระกิ่งนะครับเนี่ยพระกิ่งก็มีนะครับ พระกิ่งเนื้อนวะนะครับเพื่อนๆ พระกิ่งเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับ เนี่ยพระกิ่งสวยมากนะครับ ก็จะมีกิ่งชัยวัฒน์นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับนะกิ่งชัยวัฒน์นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ กิ่งเจ้าตากนะครับ เนื้อดีบุกนะครับ เนื้อดีบุกเนี่ยหนึ่งพันบาทนะครับเพื่อนๆดูนะ หนึ่งพันบาท แล้วก็มีกิ่งเจ้าตากเนื้อทองเหลืองนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ กิ่งเจ้าตากนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับสวยมากนะครับเพื่อนๆ ดูเหรียญพระเจ้าตากนะครับ เหรียญพระเจ้าตากเงินใหญ่นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เหรียญเงินใหญ่นะครับ พระเจ้าตากมหาเศรษฐีนะครับเพื่อนๆ สองพันห้าร้อย นะครับนี่ แล้วก็ เหรียญเงินเล็กนะครับพระเจ้าตากนะครับ เศรษฐี หนึ่งพันสองร้อย นะครับเหรียญเงินนะ สมเด็จชินบัญชรสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับรุ่นจักรพรรดินะครับอืม นะครับ เอฟ ซี คนไหนหรือว่าเพื่อนๆก็อยากเช่าบูชาก็เชิญมาได้นะครับที่วัดเจ้าอามนะครับ นี่ราคานี้อยู่หน้า หน้าตู้เลยนะครับ นี่ นะ โอ้โหนี่สมเด็จ สมเด็จทิพย์มงคลนะครับอยู่ในกล่องอยู่ในชุด วัดเจ้าอามนะครับพิมพ์คะแนนก็มีนะครับนี่ สมเด็จทิพย์มงคลเนี่ยผสมช่อไม้นะครับเพื่อนๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับจะมีอยู่ เจ็ดองค์นะครับในกล่องนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆดูนะ พระสังกระจายนะครับพระสังกระจาย ปีหนึ่งหกนะครับ ลาภผลพูนทวี สามพัน บาทนะครับ พระสังกระจาย สามพัน บาท ก็ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนี่ยท้าวเวสสุวรรณเทพบันดาลทรัพย์นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ท้าวเวสสุวรรณสวยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นเงินกรรมการนะครับ พระพิฆเนศนะครับนี่ เป็นพระพิฆเนศ สี่พันสองร้อย แล้วก็ สามพันห้าร้อย นะครับเพื่อน พระพิฆเนศดูได้นะครับพระพิฆเนศ พระเจ้าตากสินนะครับรุ่นราชาโชค รุ่นราชาโชคสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ สวยนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชนะครับ เนื้อรมดำมหาอุดสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับนี่ เนื้อรมดำมหาอุด สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ก็จะมีเนื้อทองแดงนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกันนะครับ เลื่อนยศสองร้อยนะเก้าสิบเก้าเหมือนกันนะครับเลื่อนยศรุ่นเลื่อนยศนะครับนี่ พระเจ้าตากสินนะครับ ก็จะมี องค์เล็กนะครับ เจ้าตากราชาโชคนะเหมือนกันนะครับ ร้อยเก้าสิบเก้านะครับทุกเนื้อนะครับร้อยเก้าสิบเก้าหมดนะครับ เนื้อรมดำมหาอุดแล้วก็ เนื้อทองทิพย์ก็ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เนื้อทองแดงก็ร้อยเก้าสิบเก้านะครับเพื่อนๆดูนะ พระกริ่งเจ้าตากนะครับเนื้อเงิน ก้นเงินนะครับพระกิ่งเจ้าตากก้นเงินหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับเพื่อน วันนี้พามา เจาะราคาเหรียญพระเจ้าตากสินถึงวัดเจ้าอามเลยนะครับ เมื่อวานนี้ทราบข่าวว่า
ธูปเทียนแผ่นทองดอกไม้หยิบได้เลยนะคะหยิบเรียงไปเลย
สวยนะครับ พระพุทธชินราชก็สวยนะครับเพื่อนๆเนื้อเงินนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ พระพุทธชินราชเนื้อเงินนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทสวยงามมากนะครับ อยู่ในกรอบนะครับ นางกวักก็มีนะครับสำหรับพวกที่ค้าขายนะครับ นี่นางกวักสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับเพื่อนๆดูนะครับ เหรียญพระเจ้าตากสองหน้านะครับหนึ่งร้อยบาทองค์เล็กนะครับ ก็มีเนื้อผงนะครับพระเจ้าตากสินผงไม้ช่อวัดระฆัง สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับเพื่อนๆสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ใครสนใจก็ มาเช่าบูชาได้นะครับที่วัดเจ้าอามนะครับแขวงบางขุนนนท์นะครับเขตบางกอกน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทนทำคลิปนะครับสวัสดีครับ